สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปุ้ย Story ครับ หลายวันก่อนนะครับ น่าจะร่วมๆเกือบๆสองสัปดาห์แล้วมั้ง ผมได้นำเจ้ากีตาร์ตัวนี้นะครับ เจ้าเพื่อนยากที่เคยลุยเคยสู้กันมาในเมื่อก่อนเนี่ยมาโชว์ตัวหลังจากที่ retire มันไปเกือบเกือบปี ก็คิดถึงนะครับ มองอยู่ทุกวัน สุดท้ายก็เลยคิดจะเอากลับมาปัดฝุ่นแล้วก็เล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเช้าผมก็เลยจัดการซ่อมอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ เท่าที่พอทำได้แล้วก็จากการเปลี่ยนสายใหม่ ก็เลยได้มาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ก็มีเรื่องราวของกีตาร์ตัวนี้มาเล่าต่อนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่เราคุยกันไปแล้วก็เรื่องของปรัชญาชีวิตที่จะเปรียบเทียบใส่นะครับ เรื่องราวตรงนี้กันเนาะ เอ่อต้องยอมรับว่ามันเป็นกีตาร์ที่ไม่ค่อยสมประกอบนะ <laughs> เพราะว่าอะไรฮะ ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบตรงที่ว่าอะไรมันหายไป หลายชิ้นพอสมควรครับผมพยายามหาแล้วไม่เจอ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่สามารถที่จะเซตสายหรือว่าตั้งสายให้มัน ต่ำๆหรือว่าเล่นง่ายๆเหมือนกับกีตาร์ปกติทั่วๆไปได้ครับ ดังนั้นผมเลยเซตไว้สูง ใครที่เล่นกีตาร์ไฟฟ้านะครับ ผมว่าถ้ามาจับกีตาร์ตัวนี้มีหงุดหงิด มีไปไม่เป็นแน่ๆ เพราะว่ามันจะติดไม้ติดมือไปหมด เพราะว่ามัน <laughs> สายมันสูงครับ พอสายมันสูงปุ๊บมันเล่นยากไง คนเล่นกีตาร์เขาจะรู้ใช่ไหมครับว่าจะต้องเซตให้มันได้มาตรฐานหน่อย คือทำไมต้องตั้งไว้ไว้สูงล่ะครับ ตั้งต่ำๆไม่ได้หรอ รู้สึกว่าเขาจะมีปัญหาเรื่อง fret ผมเอาไป refret มาใหม่นะครับ ก่อนที่จะ retire เขาตัวเนี้ย refret ที่ชลบุรีไม่แน่ใจว่า สองพันห้าร้อย หรือ สามพัน นี่แหละ พอ refret เสร็จปุ๊บได้แป๊บเดียวเนี่ยผมผมก็ไม่ได้เล่นต่อ ผมก็เก็บไว้ยาวเลย ทีนี้เหมือนเขาจะมีปัญหานะครับ fret เนี่ยบาง fret เหมือน มันไม่ลงไม่สนิทหรือยังไงนะครับ มันมีเตี้ยมีสูงอ่ะมันไม่สม่ำเสมอกันนะครับ มันเลยมีจุดที่เสียงมันบัสมันป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กผมก็เลยจะต้องตั้งไว้สูง ถ้าตั้งไว้แบบปกติเนี่ยมันจะติด fret นะครับเอาลองฟังเสียงดูนะฮะ คือถ้าเอามาเล่นแบบไม่ซีเรียสมากนะ ประมาณนี้ได้ ได้ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าได้ยินไหม เวลาดีดเวลาเล่นเนี่ยก็จะต้องทำความคุ้นเคยเขาให้มากนะครับ ในจุดบอดของเขาก็คือดีดแรงเกินไปเสียงมันจะ บัสนะครับ มันจะติดเฟดนะ เนี่ยอยู่บริเวณเนี้ย เห็นไหมฮะ ต้องลง dynamic ดีๆ ถ้าเล่นตีคอร์ดธรรมดาเกาสายธรรมดานี้ได้ ได้นะครับ แต่ถ้าจะต้องมาโซโล่มาอะไรเนี่ยมีปัญหาแน่อ่ะเดี๋ยวลองโซโล่โชว์ให้ดูว่ามันจะมีปัญหาแบบไหนบ้างนะครับ มันจะไม่คล่องมือนะฮะ ปกติผมจะเล่นได้ได้ รู้สึกว่าฟรีกว่านี้นะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันต้องควบคุมมันต้องอะไรได้เยอะพอสมควรนะฮะ ถึงจะเอามันอยู่ แต่นะครับอ่ะอารมณ์ที่ผมได้มาจากการที่จะเอากีตาร์ที่เรา retire ปลดเกษียณให้เขาไปแล้วเนี่ยกลับมาเล่นอีก มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราเอ่อกลับไปหาเพื่อนเก่านะฮะ เพื่อนเก่าที่เราเคยลุยเคยสู้เคย เที่ยวเล่นกินนอนเคยอะไรทุกสิ่งอย่างด้วยกันมานะครับ แล้วอยู่มาวันหนึ่งเราห่างหายกันไปต่างคนก็ต่างมีหน้าที่มีเส้นทางที่แตกต่างกัน เรากลับมาเราก็นะครับจะต้องทำใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะให้เหมือนเดิมอยู่ตลอดคงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ มันจะต้องมีบางอย่างนะฮะที่มันขาดหายไปที่มันไม่เหมือนเดิมที่มันเปลี่ยนแปลงนะแต่หลักๆเนี่ยเราก็คงต้องคงสิ่งที่มันมีคุณค่าทางจิตใจเอาไว้ อย่างเช่นว่ามิตรภาพนะครับ เรื่องราวดีๆ ทุกครั้งที่เล่าสู่กันฟัง ทุกครั้งที่คุยที่สัมผัสกันอะไรประมาณนั้น กีตาร์ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมจะต้องทำใจว่า เขาจะต้องผ่านการซ่อม จะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดี จะต้องอะไรพอสมควรนะฮะถ้าอยากจะให้เขากลับมาโลดแล่นได้ดังใจนึกตามที่เราเคยอยู่ด้วยกันมาเมื่อสิบกว่าปีก่อนใช่ไหมครับอ่าดังนั้น feeling ในการเล่นอะไรต่างๆ มันก็หายไปเยอะนะครับ ประสิทธิภาพอะไรต่างๆ ก็ลดน้อยถอยลงไป ผมก็ต้องทำใจในตรงนั้น แต่สิ่งที่เรียกว่ามันยังอยู่เหมือนเดิมก็คือ เวลาเราจับเราเล่นปุ๊บเราก็จะนึกถึงเรื่องราวตอนที่เรา ไปได้เข้ามาใหม่ๆนะครับจากร้านหรือเราเคยไปลุยเราไปเล่นงานนั้นงานนี้กันอะไรอย่างเงี้ยมีเรื่องราวมี story บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยตรงนี้มันลบเลือนไปไหนไม่ได้นะครับ มันยังคงอยู่ แต่เรื่องของการสัมผัสเรื่องของเสียงของอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะ drop มันก็จะหายไป มันก็จะไม่ถูกใจเราบ้าง อันนี้ต้องทำใจ ตอนแรกผมก็นั่งคิดอยู่นานนะครับว่าผมผมทำใจไม่ได้นะว่า ปกติถ้าผมอยู่ชลบุรีเนี่ยผมก็คงจะต้องเอาเข้าร้านซ่อมเอาเข้าอะไรที่มันมีเครื่องไม้เครื่องมือครบใช่ไหมล่ะผมทำเองผมก็ไม่ค่อยมีความรู้ทางช่างหรืออย่างหนึ่งเครื่องไม้เครื่องมือมันไม่ครบเนี่ยไปใช้ มันก็ไม่ถูกอีกอะนะครับแต่พอมาปรงได้นะครับมาคิดว่าอ๋อนะฮะเราก็ควรที่จะอยู่กับปัจจุบันซะ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เล่าไปนั่นแหละความทรงจำในอดีตดีๆนะครับเราก็ ยังอยู่กับเขาเพราะเขาก็อยู่กับเราไงเพียงแต่ว่าโอเคนะครับเราก็หยิบมาเล่นนะครับในแบบขำๆนะฮะไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องของ อะไรมากมายใช่ไหมล่ะเอามาโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเวลาไลฟ์สดเวลาอะไรก็เอาเป็นตัว ออกงานก็ได้นะฮะ คงต้องปรับตัวอีกเยอะ นะฮะเพราะว่า มันสัมผัสอะไรต่างๆมันก็ไม่นี่นะฮะ ก็หวังว่าคงจะมีโอกาสได้ร่วมสร้างฝันกันใน part ที่สองนะผมอาจจะทำไม่สำเร็จในหลายสิ่งหลายอย่างนะครับในตอนที่เรายังลุยยังโลดแล่นกันอยู่เนี่ยก็คิดว่า <laughs> จะมี moment นั้นนะครับอ่ะนี่ครับเจ้าเพื่อนยากของผมนะครับเอามาลุยให้ฟังเอามาลุยให้ดู <laughs> แล้วก็มาโม้ให้ฟังอ่ะนะครับโซโล่ให้ดูนะครับช่วงท้ายๆแล้วกันเนาะ